คลิปนี้นะคะเจจะพาทุกคนไปหาด Gwangalli
นอน นอนนะ ว้าจิ dumpling hot pot ค่ะทุกคน
สุสดีจากปูซานประเทศเกาหลีใต้ค่ะคุณอยู่กับเจนเจนและนี่คือ Zanitacation ค่ะ วันนี้ต้องพูดว่าคลิปนี้นะคะเจจะพาทุกคนไปหาด Gwangalli ซึ่งเป็นหาดที่ มีนักท่องเที่ยวเยอะมากเป็นอันดับสองนะของปูซานนะรองจากหาดเฮอุนแดค่ะ ซึ่งเราจะมาทำอะไรบ้างหนึ่งแหละเราจะมาเล่นเดินเล่นริมหาดสองนะคะคาเฟ่ร้านกาแฟตรงนี้ก็คือเยอะมากสามหาของกิน แล้วก็น่าจะปิดท้ายด้วยการดูโดรนค่ะ เพราะว่าเนี่ยตั้งใจมานะคะ ให้ตรงกับวันไม่ได้มีทุกวันนะมีเฉพาะทุกๆวันเสาร์ค่ะ แต่ก่อนที่จะเริ่มทุกๆรายการนะคะ ก็ต้องพาคุณช่างภาพ ไปหากาแฟกินก่อน มีเด็กงอแง อยากกินกาแฟแล้ว เราก็เลย ไปหาร้านแบบสุ่มๆนะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่าเป็นทางทางไปหาดเออ ตอนนี้มองไปเห็นหาดแล้วนะ แต่ว่า มาร้านกาแฟร้านนี้ก่อนนะคะ All Sunday Coffee and Bagel since สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่นาน Salt Bagel แล้วกันนะคะ นี่ก็ salt bagel หมดเลยนี่นะ เอาอะไรไหม อยากกินชีสเหรอ หิวอ่ะเนาะคนละชิ้นกันไปเลย เดี๋ยวมาเลือกครีมชีส เจน่าเล็งอันนี้เอาไว้ ดูน่าสนใจ ชีสจาเลเปโย ครีมชีสอีกทีหนึ่ง นี่น่ากิน แฟนเอาอะไรไหมหรือว่ากินด้วยกัน มี plain ครีมชีสมีบลูเบอรี่ด้วย basil อ่ะ
กาแฟปูซานที่อยู่กลางแหล่งท่องเที่ยว ราคาน้อยกว่าโซลครึ่งหนึ่ง
ก็ร้านนี้เขาขายเบเกอร์เลย
ถูกต้องเก่งมาก ชาเขียวนมสด มัทฉะลาเต้ ร้อนๆ ขม นั่งเถอะมากินเบเกิลกันดีกว่า มาเริ่มจาก salt โอ้ย <laughs> salt bagel ก่อน เขาเอาไปอุ่นให้ก่อนนะ แบบว่าค่อยเอามาให้เรากิน อุ้ยมันแบบวุบเข้าไปเลยเหรอ แฟนบอกว่าให้ใช้มือกินนะฮะ อุ้ย ดูความนุ่มนี้สิ จิ้มกับชีสจาลาเปโยครีมชีส แข็งโป๊กเลย อันนี้แข็งโป๊กเลย หรือว่านี้ต้องเอาไปทา
เอาไปทาน
เบเกิลอร่อย อันเนี้ย ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด <laughs> ไม่ค่อยเผ็ด แต่ความครีมชีสพุ่งอยู่นะ ความครีมชีส ความชีสอ่ะเออ มาที่ชีสเบเกิลที่แฟนอยากกิน อุ๊ย กรุบลงไปเลยอ่ะแฟน หั่นไปเลยครึ่งหนึ่ง เนื้อเบเกิลมันดีมากเลยอ่ะ ร้านเบเกิลเนาะควรจะทำเบเกิลให้ได้ดี มีชีสแบบแทรกๆด้วยอ่ะ อืม นุ่มมากอ่ะ นุ่มกว่าไอซอลนี่อีกอ่ะ นุ่มอร่อยหอมชีสชีสไม่ได้แบบยืด แล้วก็ไม่เค็ม ถ้าเป็นซอสก็จะแบบเค็มกว่า ก็แล้วแต่คนชอบเลย ยังไงเจนก็ต้องเทใจให้กับซอสอยู่แล้ว เจนชอบกินเค็มค่ะ มันไม่ยอมโฟกัสอ่ะ น่ารักเนาะ ดูดิ
เจ้าของร้าน
น้องถั่วงอก
ร้านป้าแดง
เจ้าเจ้าของร้าน อย่าบอกนะว่าคนตะกี้นี้
ป้าแดงซุปถั่วงอก ใช่
คนที่คือ คือเจ้าของร้าน
ซุปถั่วงอกร้านป้าแดง
คนเยอะมากอ่ะ
ทำอะไรอ่ะกินเหล้า
คือเย็นวันเสาร์อ่ะ นักท่องเที่ยวเอ่ย คน local เอ่ย คาเฟ่อยู่นี่ใช่ปะ ข้ามถนนไปก็คือถึงเลยนะ หาด Gwangalli นะคะ หาดที่มีลักษณะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะ ความยาว หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรค่ะ เป็นหาดที่มีเนื้อทรายละเอียดนะคะ เนียนละเอียด แล้วก็น้ำทะเลสีฟ้า ใส แต่ว่าไม่ลงเล่นเด้อ หนาวอยู่เด้อ ที่หาดกวางอัลลีเราก็จะมองเห็นสะพานควางอันเดเคียวค่ะ หรือว่าสะพานเพชร ซึ่งถ้าเราดูซีรีส์นะคะแล้วมี location อยู่ที่ปูซาน มันก็ต้องเห็นอีสะพานของอันเดเคียวแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็น landmark เลย สะพานควางอันเดเคียวนะคะ เป็นสะพานที่ข้ามมหาสมุทรค่ะทุกคน ยาว เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ ยาวเป็นอันดับสองของเกาหลีนะ อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือสะพานอินชอนค่ะ สะพานอาจจะมีสองชั้นนะ โดยที่จะเดินรถทางเดียวไปกลับค่ะ คือชั้นหนึ่งไปชั้นหนึ่งกลับว่างั้นเถอะ เขาว่าเป็นจุดชมวิวด้วยนะ บนสะพานอ่ะ เออ ก็จะเห็นความสวยงามของมหาสมุทรในตอนค่ำคืนค่ะ แล้วตอนกลางคืนอ่ะเขาก็จะเปิดไฟบนสะพานอ่ะหลายพันดวงเลยค่ะ ทำให้สะพานนะสว่างไสวสวยงามเป็นระยิบระยับอย่างเงี้ย ยิ่งสะท้อนกับท้องมหาท้องทะเลมหาสมุทรก็ยิ่งระยิบระยับเข้าไปอีกก็เลยได้เป็นชื่อเป็นฉายาเนาะเป็นสะพานเพชรค่ะ ข้าเจ้ามีแมปด้วยเด้อ คือ ก็ค่อนข้างงงนิดหน่อย เราอยู่ตรงไหนอะตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูโดรนนะคะ เออ ตรงนี้เขาให้เล่น ให้ลงทะเหมือนลงทะเลได้ เราจะไปหาของกินอยู่น่าจะประมาณแถวๆนี้มั้ง มีเล่นแสดงเปิดหมวกด้วยนะ แล้วแต่ศรัทธาเลยจ้า พระอาทิตย์ไม่ตก พระจันทร์ขึ้นแล้วจ้า นี่คือ location หลักนะคะของคลิปนี้ แต่คุณช่างภาพ request ว่า ขึ้นมาเดินบนคอนกรีตเถอะ อย่าเดินบนทรายเลย ทำไมอ่ะ
ข้าไม่ชอบทราย
อะไรนะ
ข้าไม่ชอบทราย
ข้าคือใคร
ข้าคืออนาคิน
<laughs> ข้าคืออนาคินวาซัน น่าจะตรงนี้นะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะต้องกลับมาดูการแสดงโดรนนะคะ โดรนเนี่ยเขาจะแสดงในในแต่ละวัน เอาว่าในแต่ละเดือนอ่ะ มันจะคนละช่วงเวลา แต่วันหนึ่งอาจจะแสดงสองรอบ แล้วก็รอบละสิบนาทีค่ะ อย่างวันนี้เดือนปลายเดือนมีนาเนี่ย เขาจะแสดงตอนสองทุ่มกับสี่ทุ่มค่ะ และในแต่ละวันอ่ะ การแสดงก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะ อย่างถ้ามันตรงกับช่วงตรุษจีนก็จะเป็นแบบว่ามังกรคาบแก้วอะไรอย่างงี้เป็นแก้วมังกรไม่ใช่
ต้องจีบเกาหลีด้วยเหรอ
แต่วันนี้เท่าที่ลอง search ดูน่าจะเป็น เอ่อ เบสบอลนะ ถ้าจำไม่ผิด ไง นี่ไง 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 Gwangalli M Drone Light Show เป็น permanent show ที่แรกที่เป็น permanent นะนะ เพราะ เพราะถ้าไม่ permanent ก็มีหลายที่ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
จะเป่าออกนะ
มี dusting machine ด้วยนะ เอาไว้เป่าทรายค่ะ แต่ว่ามันทำไมมันอ่อนแรงจังเลยอะ เป่าแบบคิวๆน่ารักน่ารักเหรอ
นี่ไงน้ำอยู่ตรงนี้
มีน้ำเหรอ
เบาๆ
ก็ทะลุสิ
ที่อ่อนแรงแล้วอยู่
บางทีก็คิดนะ Gwangalli ที่เขาบอกว่า คนนิยมมันเที่ยวเป็นอันดับสองเนี่ย คนยังเยอะขนาดนี้ แล้วบักอันดับหนึ่งนะบักแฮอุนไดนี่มันขนาดไหน
สู้จอมเทียนป่ะ
แกตรงนั้น ตรงนั้นถ่ายรูป ตรงนั้น ร่มร่มปะปะปะ พระอาทิตย์ก็จะเริ่มตกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นกันไม่รู้ต้องต่อคิวคิวยาวคิวเยอะหรือเปล่าไม่รู้ กับร้าน ชื่อร้านนี้ลำบากใจที่จะพูดจริงๆเลย ร้านไลฟ์ไลท์ จุก เหรอ J U O K อ่านว่าอะไร จูอก จุก จ๊อก ไม่รู้เลย หรือว่าร้าน โจกัสอึนอินแซงค่ะ เป็นร้านที่ขายพวกอาหารเกาหลี พวกพาจร มีหม้อไฟอะไรอย่างเงี้ย มีเบียร์แล้วก็มักกะลีน้ำผึ้งค่ะ ก็คือติดใจมักกะลีน้ำผึ้งแล้วหนึ่ง เขาว่าร้านนี้มีขายแอลกอฮอล์หลายแบรนด์นะคะ แล้วก็มีการจัดเรตติ้งให้ด้วยร้านเนี่ยเปิดหกโมงเย็นค่ะ แล้วก็ปิดตีหนึ่งครึ่งเลยมั้ง เน้นขายเย็นก็คือขายเหล้าเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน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 ร้านไม่ได้ ปิดตีหนึ่งครึ่งเธอร้านปิดตีสามแต่ last order ตีหนึ่งครึ่งก็คือสั่งมากินแล้วก็ยังเพลิดเพลินได้อีกช่วงชั่วโมงครึ่งแน่ แต่เราไม่ไปกินดึกขนาดนั้นหรอก ถ้าไม่รอคิวนานอะนะ เดินไปค่ะเขาอยู่คนละด้านกับ จุดโชว์โดรนเลย สิ่งหนึ่งที่เพิ่งรู้นะคะ นอกจากแถวเนี้ยร้านอาหารเยอะซีฟู้ดร้านกาแฟเออเยอะแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่เยอะก็คือ
แต่บัก
ตู้คีบค่ะทุกคน <laughs> ต้องแบบเจนฮึบไว้ฮึบไว้ วันก่อนมาเล่นไปเล่น ก่อนมามาปูซานอะ ประมาณห้าหมื่นมั้งได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว ฉันถูกหลอกมันบอกคีบ
ทำไมผลักลง
ห้าหมื่น
ดี
ห้าหมื่น <laughs> ใหญ่เนอะ ใช่เลยทุกคน ร้านนี้แหละ มาเอาคิวแล้วนะคะ อีกกี่คิวนะสิบเหรอ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้หกโมงสี่สิบนะร้านเพิ่งเปิดได้สี่สิบนาทีนะคะ รอไปจ้ะ ตู่ขีบไหม
ก็ได้
เนี่ยไม่ได้อยากไปร้านตู้คีบเลยนะคะคุณช่างภาพ แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหนจริงๆ จะรออยู่ข้างหน้ามันก็หนาวไงรู้ว่าคุณช่างภาพหนาวก็เลยแบบ เออต้องไปตู้คีบจำใจ
วงเงินแค่ห้าพัน
บาท <laughs>
Later.
เล่นแป๊บเดียวเองอะหมดไปหมื่นหนึ่งแล้วหรอ ไปเดินเล่นหากวางอาลีก็ได้ตอนนี้เขาเริ่มเปิดไฟแล้วเป็นสะพานเพชรแล้วไม่ใช่กวางอาลีไม่ใช่ไม่ใช่กวางอาลีสิกวางอันแดเคียว เปิดไฟแล้วก็จะกลายเป็นสะพานเพชร แต่ยังไม่ระยิบระยับแบบมันไม่สะท้อนกับพื้น พื้นน้ำอ่ะ แล้วก็อาจจะไม่สะท้อนก็ได้เพราะว่า ลมมันแรงอ่ะครั้งเนี้ยน้ำมันไม่ค่อยนิ่ง เห็นปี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 ตรงนั้นไหมเธอเขาจุดพลุใส่กันอ่ะระเนระนาดเลยอ่ะพวกเรือ เธอเห็นเปล่าเขาจุดเขาจุดพลุใส่กัน แต่ถ้าฉันซูมไปมากกว่านี้มันก็จะไม่ชัด นี่อาจจะเป็นที่มาของคำว่าสะพานเพชรก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ที่สะพานนะจุดพลุ รู้ตัวอีกทีพระจันทร์ก็ได้หายไปแล้วเธอเห็นความอึมครึมนั่นไหม รู้เลยว่าฝนกำลังจะมาไหนเธอว่าฝนจะมาพรุ่งนี้ไง ประเด็นน่ะคือว่า ถ้ามีฝนแปลว่า ไม่มีโดรน <laughs> เออเฮ้ยก็สภาพอากาศไม่ดีก็จะแบบว่าเล่นโดรนไม่ได้ไง ไม่ได้นะเราอยู่แค่วัน หนึ่งนี้นะไม่ได้อยู่เป็นอาทิตย์นะ นี่ กลับไปที่ร้าน ชื่อร้านอะไรนะ <laughs> จำชื่อร้านยังไม่ได้เลยนะคะ โจกัดอึนอินเซง <laughs> มันเป็นร้านนั่งดื่มไงก็เลยแบบคนก็ไม่ได้รีบออกมาอะไรมากมาย
นี่ป่ะ
เธอเขาบอกว่าสองชั่วโมงเลยอ่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปตรงจุดชมโดรนก่อนดีกว่า ตอนแรกอะนึกว่าจะชมรอบสองทุ่มไม่ทัน แต่ลมแรงมากเลยอ่ะ เขาจะมีโดรนอยู่ใช่ปะ น้องจะไม่ปลิวเหรอ อาจจะมีประกาศว่า cancel ได้นะ ดูหัวเราสิ anyway ก็ตอนแรกอ่ะ คิดว่า โอ้สองทุ่มไม่ทันแล้วแหละ เพราะว่าหนึ่งทุ่มยังไม่ได้เข้าร้านข้าวเลย น่าจะได้ดูรอบสี่ทุ่ม ก็เลยเดินเข้าไปถามร้านข้าวว่า เออเราอ่ะ <laughs> ได้คิวสิบ จะได้กินกี่โมง เขาก็เลยว่าอีกสองชั่วโมง ก็เลยแบบจกมัด <laughs> ไม่ดูโดรนก่อนแล้วกันนะ ไปคาเฟ่ไหม สักที่หนึ่งก่อน
ก็ได้
โอเคค่ะ
คาเฟ่ที่อยู่หน้าโด
งั้นไปคาเฟอีนชาร์เจอร์แล้วกันค่ะ ไปคาเฟ่นะ เราจ่ายเงินเรายังได้ของ <laughs> เอาตู้คีบนะ บอแบ จริงๆก็คิดได้แหละ แต่เล่นไหมก็เล่น ตอนเนี้ยลุ้นมากว่าจะได้เปลี่ยนร้านไหม ข้าวเนี่ย <laughs> เอาโดรนก่อน เอาเอาโดรนไว้ก่อน เป็นที่ตั้งอันดับหนึ่ง ก็คือเดินกลับไปก็เป็นโลอยู่นะ เราก็สู้อยู่นะ ตอนนี้หนึ่งทุ่มยี่สิบนะคะ มาถึงจุดชมโดรนแล้ว แล้วก็เขาได้ยินเขาประกาศลุ้นมากว่าเขาจะประกาศว่าไม่จัดแล้วหรือเปล่า เขาบอกว่าจะจัดขึ้นในอีก in a few minutes นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศมั้ง พอมองไปก็คืออึมครึมมาก สะพานกวางอันเดเคียวก็คือมืดตึ๊บตือ แต่พูดก็พูดเถอะ ยิ่งสะพานมันมืดอะทำให้ไฟมันยิ่งชัดอะมันยิ่งสว่างอะอ๋อแล้วก็ตอนกลางคืนอะเขาไม่ได้แค่เปิดไฟเฉยๆนะเขามีลูกเล่นด้วยเด้อคือแต่มันอยู่ไกลไง ก็เลยถ่ายตรงเนี้ยก็มองยังไม่ค่อยเห็น แต่จุดชมโดรนคือคนแปดล้านแล้วปะเราต้องเป็น ไปเข้าร่วมกับเกาหลีมุง
เกาหลี
นอน นอนนะ นั่นคืออะไร มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง เด็กๆก็คือกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่
My fluttering wings behind me, like a butterfly riding the wind. I'm on my way, you and I will soon be flying high.
Leave your sorrows far behind you. Keep moving and you know we'll pull through. So don't give up. Show the digital world all we've got. Quit saying whoa, whoa, whoa. You think we'll never touch the sky. But listen, whoa, whoa, whoa. We still yet to see what tomorrow may bring. The endless world of dreams found at our feet. Take a step and you're sure to see. Though when it's hard and you stray, it feels like all your dreams are slipping away. These shaking wings fluttering free, full of colors that you've never seen. We'll hold us true and we'll fly on, my love. Flying on my wings through the sky, I'll let the winds carry me higher. I'm on my way, I will always return to your side. So if you cannot say what you need, just open up your mouth and sing out. You know I'll be
เขาโทรมาบอกว่าคิวได้แล้วนะคะ เมื่อสิบนาทีที่แล้ว ไม่รู้ว่ามาทันไหมเพราะไกลมากเลยค่ะ ไม่มีการแบบบอกก่อนนะว่าอีกหนึ่งถึงสองคิวไม่ค่ะ ถึงคิวแล้วก็โทร เย้ได้ด้วยโอ้อาหารจานใหญ่นะคะ แต่ว่าโต๊ะก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ ดูเมนูอีกสักรอบนะฮะ ไวน์ข้าวมักกะลีบวกรังผึ้ง I love ออเดิร์ฟนะครับพาจรหนึ่งพาจรอะไรเดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็วุ้นอะไรสักอย่างอ่ะ เคยเห็นอยู่ในซีรีส์นะ แต่ว่าลืมไปแล้ว มันมันไม่ร้อน แต่เป็น basic ที่อร่อยอ่ะ อาจจะเพราะหิว มีความมีเหตุผล อันนี้เป็นบุก ตัวบุกเองอ่ะไม่มีรสชาติ เสิร์ฟมาเย็นๆนะ แต่น้ำเนี้ยออกหวานๆเปรี้ยวๆ เห็นมีสีแดงๆเหมือนมีพริกแต่ไม่เผ็ด เฮ้ยอร่อย โอ้ถ้าต้องลองชิมดู กิมจิ dumpling hot pot ค่ะทุกคน ยังไง กิมจิ dumpling ก็คือเป็นกิมจิแล้วก็ห่อหมูสับอะ ในรูปแบบของซุปก็คือจะมีทั้งพวกหอมเต้าหู้ มีต๊อกแบบ แบบแผ่น โอ้กลืนน้ำลายเอิกอากแล้ว แล้วก็มีสาหร่าย สาหร่ายแบบทำเป็นกิมจิอีกอะ โอ้โหยังมีออมุกด้วย โอ้โห กลืนน้ำลายเอื้อกอากเอื้อกอากแล้วครับตอนนี้ น้องมาอีกหนึ่ง และน้องสิ่งนี้คือ พาจรชีสมันฝรั่งทำไมนะคุณช่างภาพเห็นนะ จัดการเลย แต่ก่อนที่จะจัดการ จิ้ม อุ้ยผ่ากลางไข่เลยคุณช่างภาพ ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนเลยเนี่ย วายร้อนๆเด้อ นัว นัวค่ะ พาจอนกับน้ำจิ้มอะไรที่มันมีหอมนี่อร่อยจริงๆนะ รส อร่อยมาก พาจอนเนี่ยเขาไม่ได้ทอดให้มันกรอบอะ ให้มันอยู่ตัวเฉยๆอะแล้วมันนิ่มหาพวก มันฝรั่งอะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอไม่รู้ตรงไหน แต่รู้สึกว่าการมีพริกอะดีเพราะว่าทำให้ตัดเลี่ยน แล้วไข่ทำให้ทุกอย่างมันกลมกล่อมอะไข่แดงอะก็คือเลิศ กิมจิ มันดูอะไม่มีถ้วยมาให้นะฮะหนึ่งจานทำได้ทุกอย่าง ชอบตักแผ่นนะตักแผ่นดูตักแผ่น ตักแผ่นแล้วสิ่งที่เรากินได้ที่นี่ก็คือ เต้าหู้แต่เราจะไม่หั่นแล้วกันนะ เพื่อความอยู่รอดของทุกคน ควันขึ้นอ่ะชิมซุปก่อนแล้วกันนะ อืม มันไม่ได้ข้นอ่ะออกแนวน้ำใสแต่ว่าเผ็ด มากอุ๊ยตายแล้วเราจะรอดไหมเนี่ย พวกกินกินเผ็ดไม่เก่งสองคนมารวมตัวกัน หนึ่งคำ พอกินไปทั้งคำอ่ะ มันไม่ได้เผ็ดเท่ากับซดน้ำซุปอ่ะ เต้าหู้ ที่เป็นแบบ ไม่มีความว่าเต้าหู้อะเหมือนอะไรใช่ไหมแต่มันนิ่มๆ ไม่มีกลิ่นเต้าหู้เลย แป้งต๊อกยังไงก็คืออร่อยที่สุด เหนียวหนุบหนับเหมือนโมจิ anyway แนะนำร้านนี้นะคะทุกคน เหมือนพิซซ่าที่นิ่ม เสร็จแล้วค่ะทุกคน ต้องสารภาพบาปตรงนี้ว่า ฉันไม่สามารถกินอะไรต่อได้แล้ว บวกกับร้านคาเฟอีนชาร์เจอร์ก็คือปิดตอนสามทุ่มสี่สิบห้าตอนนี้สามทุ่มสี่สิบสี่ห่างไปประมาณเกือบเกือบหนึ่งจุดสี่โล เพราะฉะนั้นไม่เดินแล้วกัน กลับจ้ะ เดินผ่านร้านนี้ค่ะทุกคน no pork no life ก็เลยบอกคุณช่างภาพว่า เฮ้ย มันถูกต้อง แล้วคุณช่างภาพก็เลยบอกว่า วีแกนไม่ถูกใจสิ่งนี้ Anyway ก็ that's it for today นะคะ อย่างน้อยเราก็ได้ดูโดรนโชว์แบบที่เราตั้งใจเอาไว้นะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ เดี๋ยวก็จะจะพาไปไหน พาไปกินอะไรใน Zanitacation ค่ะ ฝากติดตาม Zanitacation ตอนอื่นๆนะคะ ทุกตอนด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ